แล้วนี่คือเกม DoubleShake Beta เป็นทั้งเวอร์ชัน Beta แล้วก็เป็นทั้งเวอร์ชัน Demo นะครับผม สาวเกียวปะเนี่ย เฮ้นายตรงนั้นน่ะ ดูเหมือนว่านายจะไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับ DoubleShake Demo เลยนะ นายมาที่นี่ครั้งแรกเหรอ ก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นี่ครับผม หรือว่านายเพิ่งลืมอ่ะ ไม่ใช่ครับผมไม่รู้จักเลยเหมือนจะมีตัวเลือกด้วยนะครับผมเลือกว่าลืมหรือว่าเพิ่งมาที่นี่ครับผมเพิ่งมาที่นี่นะ โอเค โอเค ฉันคิดว่านายดูสับสนมากนะ เห็นไหมเมื่อเราสัมผัสสิ่งใหม่ๆนะ ความทรงจำมันมีพลังอันน่าพิศวงนะ มันสามารถก้าวข้ามอวกาศได้เลยอ่ะ ดังนั้นอย่าลืมสร้างความทรงจำมากมายนะ ที่สำคัญที่สุดในบันทึกนะฉันกลัวว่านายจะลืมพวกเขาอ่ะ นายจะเปลี่ยนการตั้งค่าก่อนเปิดเครื่องไหมอ่ะ ภาษาสาวเกลเลยเนี่ย การตั้งค่าเหมือนจะไม่มีอะไรสำคัญนะ งั้นก็กลับเลยแล้วกันนะไปละเอาล่ะฉันหวังว่านายจะมีช่วงเวลาที่ดีใน DoubleShake นะ มาทักทายก่อนเข้าเกมด้วย เป็นเกมที่แปลกๆดีนะ ความละเอียดเกมมันมีแค่นี้จริงๆนะทุกคนนะมันไม่มีปรับความละเอียดเลยนะ ใครจะซื้อตัวเกมเต็มเนี่ยก็ต้องเก็บไปพิจารณาด้วยนะครับผม ตื่นอ่ะ ผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่สายคลาสสิกอ่ะ คนที่ชอบกราฟิกเหมือนยุคสมัยของ PS1 อ่ะ ฮึบการบังคับ AWSD แล้วก็การโจมตีเหมือนจะเป็น L กับ K นะ เอาไม่ใช่ K <laughs> นี่ยั่วยุเหรอ การโจมตีกันการโจมตีก็มีอย่างเดียวดีโอ้หมอบได้ด้วย ลงมาตรงนี้ได้ด้วย กด J เพื่อหยิบไปไหนอะ เอาตก ผมว่ากราฟิกมันไม่สบายตาเท่าไหร่เลยฉันว่าฉันควรจะทำความสะอาดสิ่งนี้หรือเปล่านะ ตู้เย็นมีอะไรคิดว่าน่าจะมีอะไรดีๆอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ตอนโดดมุมกล้องหน้าเวียนหัวนิดนึงนะครับผม อันนี้เก็บผักเหรอเอามันงอกขึ้นเรื่อยๆเลยนี่ว่า เก็บปุ๊บงอกปั๊บเลยอะฟาร์มได้ทั้งวันเลยนะแบบนี้เนี่ย กด W แล้วก็ Space Bar โอเค ตรงนี้ <laughs> ตุยเรียบร้อย ไม่สามารถว่ายน้ำได้ W L เดี๋ยวใครมาวางสิ่งนี้ไว้ตรงนี้เนี่ย เหมือนกดตัว K ทำท่ายั่วยุแล้วมันจะโกรธด้วยนะโจมตีเลย ไม่มันน่ารักปุกปิงเลยวะหยิบได้ด้วย หยิบแล้วปาใส่กำแพงเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้กลิ้งไปไหนเนี่ยปาใส่กำแพง ไม่ใช่ไม่ได้อะโอ้ปาทิ้งปาให้โดนเป้านั่นเหรอมั้งเนี่ย นี่ <laughs> โอ้ปาให้โดนเป้านั่นแล้วแบบว่ากำแพงจะหล่นใช่ไหม มันก็เริ่มจะพอเข้าใจได้นะ ว่าแต่มันโดดไม่ถึงไม่ใช่เหรอ ฮึบไม่ถึงดีว่า คุบทิ้ง ฮึบ ผมว่ากราฟิกมันชวนปวดหัวนะแบบนี้ เอ้า ใครอะว้ามาตรงนี้เลยเนื้อเรื่องเยอะด้วยผมไม่ชอบเกมที่เนื้อเรื่องเยอะด้วยดิชอบเกมที่เดินลุยเดินลุยอย่างเดียวเลยไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอะเกียดอ่านขี้เกียจแปลด้วยนี่ล้มไม่ได้เจอกันนานเลยนะอ่านชื่อถูกปะเนี่ยเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะดูเหมือนฉันจะพลาดความตื่นเต้นทั้งหมดเหมือนเดิมเลยนะเกิดอะไรขึ้นกับภูเขาไฟเหรอฉันว่าฉันกำลังจะไปคุยกับแกรนนะเผื่อเธอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะออกไปที่บัสกันอ๋อเกือบลืมไปแล้วอะฉันให้นะอ๋อขอบคุณนะสวยมากๆเลยเธอทำเองเหรอใช่เราเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วดังนั้นฉันอยากทำอะไรให้เธอบ้างอ่ะถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของเรานะเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่แยกจากกันอ่ะได้รับเข็มกลัดผีเสื้อนะครับผมใช่ฉันก็หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะโอเคฉันจะไปหาแกรนแล้วนะกด E เพื่อหันมุมกล้องอ๋อ แล้วทำให้เดินไปด้านข้างได้ แล้วผมคิดว่าน่าจะต้องคุยอีกอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะการคุย quest เยอะๆเนี่ยเป็นว่าเกมนี้ก็คงต้องขอผ่านแล้วกันนะครับผมไม่ใช่แนวอะไรไม่ใช่แนวผมเห็นตัวอย่างเกมคิดว่าจะเดินลุยๆแบบว่าเดินลุยๆไปเลยอะ แต่ก็ถือว่าผิดคาดนะครับผม น่าจะเก็บกล่องนี้มาให้คนนี้นะแล้วก็น่าจะคุย quest อีกนะจริงด้วยโอเคนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเก็บไว้พิจารณานะครับผมเอามาลองให้ดูนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้หรือว่าเกมนี้เข้าในสิ่งที่อยากได้นะครับผมและนี่คือเกม DoubleShake เป็นทั้ง beta และเป็นทั้ง demo ผมรู้สึกว่าภาพในตัวอย่างมันภาพสวยกว่าที่ผมเล่นเยอะอยู่นะเตรียมวางจำหน่ายแล้วจะแจ้งให้ทราบนะครับผมเก็บไว้พิจารณากันนะครับผมว่าเกมนี้มันจะน่าเล่นไหมมันน่าเสียตังค์ซื้อไหมตอนมาขายมันจะราคาเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่ามาแนะนำเกมละกันนะครับผมวันนี้ยังไงก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเอาเกมไหนมาแนะนำนั้นก็รอติดตามกันได้เลยนะ